ใครที่กำลังมองหาทริปเที่ยวปลายปีนี้บอกเลยครับว่าคุ้มแล้วคุ้มอีกครับ เพราะว่ารัฐบาลเขามีโครงการเที่ยวดีมีคืนครับ โครงการเที่ยวดีมีคืนเนี่ยครับเป็นมาตรการที่ทำให้เราได้เที่ยวแล้วก็ได้เงินคืนในรูปแบบของการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับและสามารถลดหย่อนได้สูงสุดถึง สามหมื่น บาทเลยครับ ไฮไลท์เด็ดของโครงการนี้นะครับถ้าหากว่าเราเที่ยวเมืองหลักอย่างเชียงใหม่ภูเก็ตกรุงเทพเนี่ยครับเราสามารถลดหย่อนได้หนึ่งเท่าตามจ่ายจริงสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น บาทครับแต่ถ้าหากว่าเราเที่ยวเมืองรองซึ่งมี ห้าสิบห้า จังหวัดทั่วประเทศไทย สามารถนำมาลดหย่อนภาษีสูงสุดได้ถึง หนึ่งจุดห้า เท่าตามที่จ่ายจริงครับพูดง่ายๆเลยครับถ้าหากว่าเราเที่ยวเมืองรองเนี่ยครับใช้เงินไปทั้งหมด สองหมื่น บาท แต่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง สามหมื่น บาทเต็มๆเลยครับ ค่าใช้จ่ายที่เข้าเกณฑ์ก็คือค่าที่พักค่าอาหารเครื่องดื่ม จากร้านที่จดทะเบียนแวตหรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับและอย่าลืมต้องขอใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบ ส่วนเคล็ดลับการเก็บเอกสารต้องจำให้แม่นครับ หนึ่งหมื่น บาทแรกใช้ใบกำกับภาษีแบบกระดาษ หรือว่า e-tax invoice ก็ได้ครับ แต่ส่วนที่เกิน หนึ่งหมื่น บาทจนถึง สองหมื่น บาทเนี่ยครับต้องเป็น e-tax invoice หรือใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นครับ อย่าปล่อยให้สิทธิประโยชน์นี้หลุดมือไปนะครับ สามารถท่องเที่ยวและใช้สิทธินี้ได้จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ แล้วไปเที่ยวดีมีคืนกันครับ